เฮ้ยนี่กูโดน ดี เอส พี กระแทกหน้าหรอเนี่ย
อ้าว เทพไทยมึงฟื้นแล้วเหรอ
อืมใช่เพิ่งฟื้น
หายไวๆนะเพื่อน
เออขอบใจเว้ย
คนไข้คะ วันนี้กลับบ้านได้ละค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ป๊าเทพไทย กลับบ้านกัน
เค
ไปร้านส้มตำกันไหม
ไปไป
ด้วย ไปด้วย
โอ้ยตำบักหุงคือแซบอีหลีแท้
มันแมนแซบคัก
หน่องขอไก่ย่างแน่
อ่ะอ่ะนี่ไก่ย่าง
ขอบคุณนะพี่ หนูอยากไปเซเว่น
โอเคนะ กินเสร็จเดี๋ยวพี่จะพาไปนะ
เย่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 พี่นกใจดีมากๆเลย
เฮ้ยอีสองผัวมีมาแล้วว่ะ กูคิดคำด่าไว้แล้ว
เธอขาเขาอยากกินขนมอ่า
เออนะเดี๋ยวเขาซื้อให้
นั่นไงมันมาแล้วไว้สมน้ำหน้าโดนของฟาดหน้า
มีอะไรครับอีหมาจะคุยก็คุยครับ
นี่แก
อะไรของมึงครับ
ออกจากโรงพยาบาลแล้วหรอไม่เห็นหน้าหมาหมาตั้งนาน
อย่าสึกครับอีสันดานหมา คริสหาซิแตกบอกอีเขมรหน้าตาโคตรอุบาท
เสือก
เรื่องของกูครับอีหลอดเลือดดำ
ทำเป็นเก่งเนาะบักสมองหมาปัญญาหด
ตรวจดูสมองตัวเองก่อนไหมก่อนมาด่าคนอื่นอาอีจันไรแสนดานาฟรีแอมชีวี
และ
บันดัสที่แขนสับเน่ายิ่งกว่าสมองเน่าตายชาติมาสันดานต่ำชาติจันไรโมซังยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน
ยีฝากไว้ก่อนเถอะ
กูไม่ใช่ธนาคารครับอีกระบือ
เธอขามันด่าเขาองืองื
สำออย
ไม่เมียกูร้องไห้เลย เดี๋ยวมึงเจอกู
ครับเขาจะรอดูนะคะเบเบ้จุบจุบ
แยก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 เลย อย่าอยู่ใกล้กัน